สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องบ่ได้เจอกันหลายมื้อหลายเว้นพี่น้องบ่ได้ เฮ็ดวิดีโอหลายมื้อต้องขออภัยนำเนี่ยพี่น้อง มื้อว่างสองสามมื้อหันกับผ้าอันไปกินข้าวนะพี่น้องไปอัน เกณฑ์ป่าแล้วก็พากันไปกินข้าวเนาะพาเด็กน้อยไปกินเจสสิก้ากันสิ มีความสุขแฮงพี่น้องคันได้ไปอัน กินอันอาหารนอกบ้านนะนะพี่น้องเพราะว่าอยู่อาหารอยู่ในบ้านเขาก็เฮ็ดกับข้าวบ่ค่อยเก่งปานใดพี่น้องก็เฮ็ดเดิมๆเนาะเด็กน้อยเขาก็เบื่อจังซี่เนาะ มื้อนี้ข้อยสิมาเฮ็ดหยังว่าติอัน ตามที่ข้อยเว้าสู่ฟังเนาะพี่น้องว่าสิมาบอกไอ้ วิธีเฮ็ดสูตร บ่บ่บอกดอกบอกไปหลายคลิปแล้วล่ะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้สิมาเฮ็ดให้เบิ่งนะว่า อ่าสูตรลด ไขมันเป็นอ่าหน้าท้องเร่งด่วน <laughs> พี่น้องเร่งด่วน เพราะว่าหลังจากที่ข้อยเฮ็ดไอ้สูตรนี่กินไปสองไปสองเทื่อพี่น้อง วันนี้อันกลับมาจากลอนลอนดอนละแม่ยาเราก็เลยเทของข่อยทิ่มนะข่อยก็เลยบ่ได้เฮ็ดตั้งแต่มื้อนั้นมา ประมาณที่เดือนกว่าจะสองเดือนหรือเดือนกว่าพี่น้องประมาณเดือนกว่าแล้วเนาะข่อยก็เลย น้ำหนักข่อยก็บ่ไปไสมาไสพี่น้องก็บ่ขึ้นบ่ขึ้นบ่ลงปานใดจังซี่เนาะ ข่อยก็จะอยู่ระหว่าง สี่สิบเก้าจุดห้า มื้อนี้ก็ สั่งมื้อเช้าก็ได้ สี่สิบเก้าจุดหก อ่า สี่สิบเก้าจุดห้า สี่สิบเก้าจุดหก นี่บ่บ่ไปบ่มาโดนแล้วนะพี่น้องข่อยก็เลยสิมา อ่าเฮ็ดนะพี่น้องสูตร ลดไขมันเนาะพี่น้องลดไขมัน แต่ว่าข่อยรู้สึกว่าข่อยกินสูตรนี้แล้วมันลดนะพี่น้องมันก็มีหลายสูตรอยู่เด้พี่น้องในการสูตรลดน้ำหนักลดไขมันหน้าท้องโน่นนี่นั่นจังซี่นะพี่น้องมันก็ มันก็มีหลายสูตรอยู่แต่ว่าข่อยใส่สูตรนี้ล่ะข่อยมันง่ายนะพี่น้องมันหาของง่ายบางสูตรก็สิใส่อันใบกะเพราแดงเนาะพี่น้องใบกะเพราแดงมาต้มใส่อ่าอันโน่นนี่นั่นหลายอย่างสินะก็ แต่ว่ามื้อนี้ข่อยสิมีสูตร อ่าสูตรใส่สูตรนี้ละง่ายสุดพี่น้องเพราะว่ามันมีอยู่ประเทศอังกฤษมันมีเนาะบักนาว บักนาวอันนี้เขาเอิ้น lime เนาะจักเอิ้นถือบ่ถือดอก คันคันเป็นสีเหลืองเขาจะเอิ้นเลมอนเนาะอันนี้ lime เนาะอันใส่หาหน่วยพี่น้อง ใส่หาหน่วย อันบักนาวอันนี้ก็สิแพงได้จักหน่อยพี่น้องอยู่นี่อยู่นี่บ้านเฮาก็สิเก็บเอาน้ำหัวน้ำสวนเนาะพี่น้องแล้วก็มีกระเทียมหัวหนึ่งพี่น้องกระเทียมหัวหนึ่งเนาะ เขาบอกว่าขิงแง่งหนึ่งเนาะขิงแง่งอันขิงไทยแง่งหนึ่งมันก็สิ ใหญ่กว่านี้อยู่นะแต่ข่อยก็เลยสิใส่อันอันอันน้อยๆใส่ใส่ไปนำนะพี่น้องอันน้อยๆใส่ไปนำเนาะ มันสิได้เข้มข้น เนาะเอา เอาไอ้ปอก อิหยังล่ะปอกไอ้ ขิง กับกระเทียมพี่น้องปอกขิงกับกระเทียมนี่ไปตำเนาะเดี๋ยวก็จะมาปอกขิงกับกระเทียมไปตำ ปอกขิงกับกระเทียมไปตำตอนนี้เฮากะปอกกระเทียม กับขิงเรียบร้อยแล้วพี่น้องเดี๋ยวก็จะมาหั่นแล้วก็จะไปตำเนาะจะไปตำร่วมกันเนาะพี่น้อง มาตำกันพี่น้อง ตำร่วมกัน จะฝุ่งไหมล่ะ ตำจนแหลกพุ่นละพี่น้อง ตำจนเคี้ยวคิดว่ามันแหลกพุ่นละ พอเขาตำละเอียดแล้วพี่น้องละเอียดส่ำใดมาเบิ่งพี่น้อง เขาตำละเอียดแล้วเนาะก็สิมาบีบน้ำบักนาวใส่ละบัดนี้ บักนาวเขาก็หาหน่วยเนาะพี่น้อง บีบใส่ บักนาวน้ำขึ้นหน่อยแต่เนาะบัด น้ำไม่เยอะ น้ำน้อยมาก บีบใส่พี่น้องใส่จนเบิดพุ่นละ ตอนนี้เฮาก็บีบบักนาวใส่ในนี่แล้วพี่น้อง มันก็สิได้ซ้ำนี่เนาะพี่น้องบักนาวก็แล้วแต่เด้อพี่น้องว่า น้ำน้อยน้ำหลาย <laughs> บักนาวแต่ละหน่วยมันก็สิบ่ซ้ำกันเนาะพี่น้องเนาะก็สิได้ซ้ำนี่ล่ะก็มา ก็มาบีบบีบออกจักหน่อยเนาะพี่น้องสิอันเอาน้ำมันน่ะนะพี่น้องสิเอา ให้มันข้นให้มันเข้ากันแล้วก็สิใส่น้ำมันนะพี่น้อง เสร็จแล้วก็สิมากรองเอาน้ำเนาะเพราะอัน แช่ไว้จักพักหนึ่งก็ได้พี่น้องจัก นาทีสองนาทีก็ได้เนาะ เนาะหลังจากนั้นเราก็สิมากรองเอาแต่น้ำมันพี่น้อง กรองเอาแต่น้ำมัน บีบเอาจนเบิดพุ่นละพี่น้อง เขาก็สิบีบเอาจนเบิดนะ มันก็สิได้ประมาณนี้ล่ะพี่น้องสิได้ประมาณนี้เนาะก็บ่ก็บ่ได้หลายปานใดเด้พี่น้องบ่ได้หลายเนาะแต่ว่าเฮาเวลาเฮาใส่นะเฮาใส่แค่อัน หนึ่งช้อนชาหรือว่าสองช้อนชาแล้วแต่เด้อพี่น้อง แต่ว่าอันนี้ข่อยก็สิบ่ถิ่มพี่น้อง อันขิงกับอันอันนี้ข่อยสิบ่ถิ่มพี่น้องข่อยสิมาใส่ปลาแดกแล้วก็มากิน แซ่บนะ อันนี้นะพี่น้องไอ้ กระเทียมกับไอ้ขิงกับไอ้บักนาวนี่เนาะพี่น้องมันกะ มันก็สิมีรสขิง รสกระเทียมรสบักนาวอยู่เนาะข้อยก็บ่ได้ทิ่มพี่น้องข้อยก็สิมาอันเอาใส่ปลาแดกแล้วก็มาส่งส่งกินเล่นนะนะพี่น้องแซ่บเนาะ ละพี่น้องมาเฮ็ดขั้นตอนต่อไปเลย บัดนี้เนาะ หลังจากเฮากรอง ไอ้ กระเทียมกับ ขิงแล้วเนาะพี่น้องเฮาก็มาใส่กรองแล้วมาใส่นี่ไว้เนาะ วันนี้ส่วนเปลือกบักนาวเนาะเฮาบ่ถิ่มพี่น้อง เปลือกบักนาวเฮาก็มาต้มใส่น้ำเนาะสองลิตรพี่น้องต้มใส่น้ำสองลิตร ต้มจนบักนาวมันแบบว่ามันสลดพุ่นล่ะพี่น้องจนเปลือกบักนาวมันสลดพุ่นล่ะก็ แล้วแต่เนาะพี่น้องไฟแต่ละคนก็สิบ่คือกัน ไฟ ไฟบางคนก็เป็นไฟแก๊สก็อันแล้วไวเนาะไฟบางคนก็เป็น ไฟอันอันอิหยังล่ะไฟฟ้าเนาะบางคนก็เป็นเตาถ่านเนาะก็สิบ่ซ้ำกันเฮาก็เบิ่งสังเกตเบิ่งพี่น้องว่า เฮาต้มไปจนเปลือกบักนาวมันเปลี่ยนสีล่ะพี่น้องเฮาก็จังพอเนาะพักเฮาก็ ไอ้แล้วล่ะเฮาก็ พักไว้นะพี่น้องเนาะตอนนี้เฮามาต้มกัน เฮามาเบิ่งการต้มเนาะพี่น้อง เฮาก็ต้มบักนาวแล้วบ่ได้ใส่หยังดอกใส่สองอย่างนี่ล่ะพี่น้อง มาทาเบิ่งตอนมันเดือดพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ต้มมาได้สักพักหนึงแล้วพี่น้องเนาะเฮาก็สังเกตเบิ่งว่าเปลือกบักนาวเฮาก็สิเริ่ม กลายเป็นสีน้ำตาลนี่ล่ะพี่น้องพอละซ้ำนี่ล่ะ ซ้ำนี่เฮาก็พอละพี่น้องก็ พักไว้ให้เย็นแล้วก็ไปใส่เหยือกใส่โถใส่โถไว้ก็ได้พี่น้องเอาจนบก ก็เฮ็ดไปก็เฮ็ดไปนำอันต้มไปนำก็เฮ็ดเวียกไปนำนะพี่น้อง จนบกเบิด <laughs> นะ นั่นล่ะบัดนี้เฮาก็สิวิธีกินเนาะพี่น้องเฮาก็สิมา เบิ่งวิธีกินกันเฮาสามารถกินทั้งกินร้อนแล้วก็กินเย็นได้พี่น้อง กินเย็นหมายถึงว่าเฮาไปแช่ตู้เย็นไว้แล้วเฮาก็มาชงกินจังซี่นะพี่น้อง เฮ็ดเวียกไปนำนะ เฮ็ดเวียกไปนำเนาะพี่น้องมาเบิ่งวิธีกินกันบัดนี้ อันนี้เฮาก็มีแก้ว แก้วอันนี้เนาะ แก้วกาแฟหนึ่งแก้วเนาะ ไอ้ตามสูตรน่ะเพิ่นบอกให้กินหนึ่งช้อนเนาะ หนึ่งช้อน ก่อนเฮาสิอันเอามาใส่เนาะเฮาคนได้จักหน่อยเพราะว่าลางเทื่อขิงมันกะไอ้ลงไป นอนก้นนะพี่น้องหนึ่งช้อนเนาะก็ข่อยนี่ช้อนหนึ่งบ่พอข่อยว่าสองช้อนกำลังดีพี่น้อง สองช้อนสำหรับข่อย หนึ่งช้อนขออภัยเลยขออภัยด้วยเด้อพี่น้อง เมื่อหันนี้ไปส่วนอัน อิหยังล่ะไปส่วนไอ้โทรศัพท์นะพี่น้อง เฮากะ นี่ล่ะพี่น้องเฮากะ เอาน้ำนี่ มาถอกใส่พี่น้องถอกหรือว่าเทใส่เนาะ เฮากะส่งกิน เช้าแลงเนาะพี่น้องเช้าแลง โอ้ยน้ำมันเหลือหน่อยโพดพี่น้องมันบกโพด <laughs> แล้วก็ ก็สิเพิ่มน้ำจักหน่อยอยู่ดอกพี่น้องเดี๋ยวมันสิบ่พอกันกับอัน เดี๋ยวมันสิบ่พอกันกับน้ำไอ้ที่เฮาส่งไว้เนาะแต่ว่าถ้าสมมติว่า เฮา น้ำอันนี้มันเหลือเนาะพี่น้องสมมติว่าไอ้น้ำน้ำบักนาวน้ำต้มเปลือกบักนาวมันเบิดก่อนเฮาก็สามารถเอาเอาน้ำตัวนี้ไปส่งกินกับกาแฟก็ได้เนาะพี่น้อง อ่าอันนี้สูตรข่อยเด้อพี่น้องบ่ฮู้ว่าผลสิเป็นจังไดแต่ว่าข่อยใส่แบบนี้เนาะหมายถึงว่าน้ำน้ำที่เฮาต้มไว้มันส่งมันเบิดนะพี่น้องเฮาก็สามารถเอาตัวนี้ไปส่งกับกาแฟกินเนาะพี่น้องมันก็บ่ได้แซ่บดอกพี่น้อง มันบ่ได้ <laughs> บอกเลยเลยว่าพี่น้องว่ารสชาติมันบ่ได้อร่อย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 หยังนะพี่น้องน้ำมันนี่ก็สิ ออกไอ้ขมๆเฟื่อนๆเนาะพอเปลือกมะนาวนะพี่น้องก็สิมีรสชาติของเปลือกมะนาวขมๆนะ แล้วก็สิอัน เอกก็สิออกส้มๆแล้วก็สิมีกลิ่นของไอ้กระเทียม แล้วก็อีหยังล่ะก็ขิงอะนะพี่น้องก็ ขมๆเฟื่อนๆ ขมๆเฟื่อนๆส้มๆประมาณนี้นะพี่น้องรสชาติมันเนาะ เฮาก็ชงกินเช้าแลงเนาะพี่น้องก็สามารถลดไขมันเนาะพี่น้องและไขมันหน้าท้องแบบ อ่าก็ได้นะนะพี่น้องได้ผลอยู่ได้ผลอยู่เนาะพี่น้องเนาะก็ถามมาเบิ่งพี่น้องว่าข่อยสิ ลงอีกจักกิโลสองกิโลบ่เนาะพี่น้องข่อย มาตรฐานข่อยเนาะก็สิให้มันลงเหลือสี่สิบห้ากิโลเนาะ สี่สิบห้ากิโลนี่ซ้ำตอนสมัยข่อยเป็นสาวพี่น้อง <laughs> สมัยข่อยเป็นสาวนี่ข่อยจะน้ำหนักอยู่ประมาณสี่สิบห้านะพี่น้องเพราะว่าข่อยเตี้ย ข่อยนี่จะสูงประมาณร้อยสี่สิบเก้า ร้อยห้าสิบนี่ละร้อยสี่สิบแปด สี่สิบเก้านะพี่น้องตอนนี้อาจจะลดลงมาเพราะว่าเวลาเขาเฒ่ามามันสิลดลงมาเนาะอาจจะเหลือ ร้อยสี่สิบแปดประมาณนี้นะแล้วก็ เฮาอ้วนหลายมันก็สิเฮ็ดเป็นปุกลุกกันนะพี่น้องเขาก็สิให้มันเหลือประมาณ สี่สิบห้ากิโลก็ถามมาเบิ่งกันตอนนี้ก็อยู่ น้ำหนักก็อยู่สี่สิบ สี่สิบเก้าจุดห้านี่มาเป็นเดือนละพี่น้องบ่ไปไสมาไสเลยเนาะเพราะว่าก็สิ <coughs> สั่งน้ำหนักทุกยามมื้อเช้านะพี่น้องเนาะเอาล่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดไปกินล่ะได้ผลจังไดกะมาเว้าสู่กันฟังเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละเจอกันคลิปหน้ามีหยังดีๆสวยๆงามๆสิมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ